สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างนุ ส.เจริญการยางอีกเช่นเคยครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Channel YouTube ช่างนุ Official นะครับ วันนี้จะพามาดู การเสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบรถบรรทุก TFR นะครับ นี่ครับตัวเก่าเก่าแต่เก่าครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการรับน้ำหนักอยู่ที่ สองตันห้าขึ้นไปนะครับ แต่ก็มี limit ประมาณสามตันสองนะครับ นะฮะวันนี้เราจัดแหนบให้ เพิ่มเป็นสองตัวนะครับ ฝั่งละสองตัว เพราะว่า ลูกค้าแหนบเก่าลูกค้ามีอยู่แล้วเป็นหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นะกล้องไม่โฟกัส นะครับ นี่ก็เป็นแหนบตัวเก่านะครับ ที่ลูกค้าใส่มา ดู จะแอนนิดนึงนะครับ เพราะว่ารับน้ำหนักไม่พอนะครับ ลูกค้าก็เลยมาเสริมเพิ่ม ก็เลยจัดให้เป็นเส้นใหม่อีกสองตัวนะครับ แล้วก็เราเส้นเก่าลงมาไว้ข้างล่าง ปกติเส้นนี้ของลูกค้าจะอยู่ข้างบนนะครับ เป็นตัวเดียว ก็มี แหนบนะครับแหนบเพิ่มฝั่งละสองตัว นี่นะครับ เป็นแหนบไม่คานนะครับ แล้วก็ของเดิมของลูกค้าอีกหนึ่งตัวเป็นสามตัว แล้วก็เป็นตัว รับ กันกระแทกอีกหนึ่งตัวของเดิมมาจากรถนะครับ ก็มีแหนบทั้งหมด สามตัวฝั่งละสามตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มโช้คอัพ คายาบ้านะครับซูเปอร์ แล้วก็มีสแลก สี่ตัวนะครับ นี่นะ จำๆเลยครับ ทีนี้รับน้ำหนักได้เลยครับสองตันห้าสบายๆนะครับ ถึงสามตันนะครับ นี่ครับ เป็นรถ TFR นะครับ ตัวเก่า ตัวเก่าลูกค้าเอาไว้บรรทุกของใช้งานเน้น น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ มาให้ทางร้านจัดให้นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ โอเคครับ ก็มี มารีวิวประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด โดยช่างนุ ส.เจริญการยางเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เข้าไปสามารถเข้าไปติดตาม ได้ที่ Facebook นะครับ แฟนเพจ Facebook ส.เจริญการยาง by ช่างนุครับ นี่นะครับ คลิปนี้พามาดู การเสริมแหนบนะครับ มารีวิวเสริมแหนบให้ดูนะครับจากทางร้านนะครับ มีแหนบแล้วก็มียางนะครับเป็นยางบรรทุก สิบสี่นิ้วนะครับ สองศูนย์ห้า นี่ครับเป็นของ Maxxis ครับ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบสี่ นะครับตัวนี้ลูกค้าใส่ยางไปก่อนนะครับกระทะยังไม่มาปกติจะมีกระทะผ่าด้วย นะครับหนึ่งคู่แต่กระทะเรายังไม่มา ลูกค้าต้องใช้รถ ก็เลยจัดยางให้ไปก่อน โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับเสริมแหนบบรรทุกนะครับ สวยๆเลยครับ จำๆเลยครับบอกเลย สามตันสบายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พามารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับการ เสริมแหนบรับน้ำหนักที่สองตันห้าถึงสามตันนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจดูแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามที่ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของเรานะครับ อย่าลืมนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะฮะ ช่างนุ ส.เจริญการยาง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ